ภารกิจหนีเด็กนั่นเอง เดินไงให้เด็กตามไม่ทัน <laughs> ไปขึ้นรถเรา ไป แล้วก็หนี หนีออกจากเด็ก หนียังไง หนีไม่ได้ขับรถไม่ได้ เด็กแย่งนั่งหมดแล้ว ผู้โดยสารโปรดทราบ ขณะนี้รถกำลังจะออกไป ไปค่ะ ถ้าทุกคนพร้อม พี่ริต้าก็พร้อมค่ะ <laughs> กลุ่มทัวร์เกาหลีค่ะทุกคน นั่งรถทัวร์กันไปนะคะ นักเรียนไปนั่งเดี๋ยวนี้ค่ะ ทุกคนต้องไปนั่งนะคะ ทุกคน ทุกคนนั่งจริงด้วย ไปดิ ไป ไป น้อง <laughs> ทุกคนน้องตามมา เออฝากเพื่อนๆกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Rita Kitcat กลับมากันอีกแล้วนะคะ กับเกม Roblox นั่นเอง วันนี้นะคะพี่ริต้านะคะจะมาเล่นแมป Brookhaven ให้ทุกคนดูค่ะ มีน้องๆนะคะ เรียกร้องกันมาเยอะมากเลยนะคะ ฉะนั้นนะคะวันนี้นะคะริต้าจะมารีวิวเมืองนี้นั่นเอง โอเค let's play together พี่ริต้าค่ะ มีน้องๆตามมาอีกแล้วนะคะ แบบนี้เนี่ยเราสามารถแต่งตัวได้ด้วยนะนี่ ทุกคนเห็นแถบข้างขวาไหมน้องๆใจเย็นๆก่อนลูก อันนี้คือลูกของเราค่ะทุกคน <laughs> โอ้เรามีลูกแล้วนะอุ้ยทุกคนเรามีลูกสาวหนึ่งคนน่ะ ลูกชื่ออะไรดี ลูกชื่อคิทแคทค่ะทุกคนต้ามีลูกชื่อคิทแคทค่ะ เราทำงานอะไรดีค่ะ เราสามารถเลือกได้นะคะว่าเราอ่ะอยากจะทำงานอะไรนั่นเอง เราทำอะไรดีคะทุกคนดูสิ มีให้เลือกมากมายเลยนะ เออเราเป็น เราเป็น ไปเป็นนักร้องไหมเราเป็นนักร้องนะ นี่สามารถเลือกพงเลือกผิวอะไรได้เลยนะคะ เราผิวสีเนื้อเนาะ เราเป็นคน <laughs> อุ้ย เราสามารถเลือกตรงนี้ได้ด้วย อู้โอ้ยไม่ต้องไปซื้อของซื้ออะไรกันแล้วค่ะ โอ้ยน้องๆพี่ริต้าจะแต่งตัวก่อนนะ <laughs> เลือกหน้าได้นะ อุ๊ย หน้าไหนดี ดูสิ อุ๊ย หน้าหยิ่งจัง เอาหน้าแบบยิ้มดีกว่าแบบ smile เออ น่ารักค่ะทุกคนน่ารัก อันนี้ก็น่ารักอันนี้ดีกว่า โอ้ยทุกคน แล้ว โอ้ย คือมันวุ้งวิงฟุ้งฟิงมากเลยอ่ะ มันน่ารักมากเลยนะ เราแต่งตัวได้ด้วยนะคะทุกคน โอ้ย มันดีมากเลยอ่ะ เดี๋ยวดูก่อนนะคะว่าเราจะใส่อะไรดี น่ารักอ่ะ อ้าย น่ารักโอ้ย ตรงผมมันน่ารักมากเลยอ่ะจะบ้าตุย นี่ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็แต่งตัวเสร็จแล้วนะ ดูน้องๆสิน้องๆตามมาด้วย ไหน ขึ้นรถยังไงอ่ะ อุ๊ยเฮ้ย ใครเป็นคนขับอ่ะ <laughs> แต่งตัวได้งามมากค่ะพี่ นี่คุณจะพาเราไปไหนคะเนี่ย นี่คุณจะลักพาตัวเราหรือเปล่า ทุกคนคะ เราจะเข้าไปในสนามบินกันนะ นี่อันนี้ทางเข้า ที่แรกที่เราจะพาชมนะคะ ก็คือสนามบินนั่นเอง ไปกัน อุ้ยมี security ด้วยนะฮะ ทำไงอะ วิ อ๋อ security ระดับสูงนะเนี่ย มีใครจะสมัครมาเป็นยามไหมคะ อันนี้ยามหรือกัปตัน <laughs> คิดว่ายาม ขอลอง ฟึ้งห้ามมีอาวุธนะคะ เข้ามาในนี้ ดูสิ ไปไหนคะ นั่นดิ เราไปไหนกัน อู้ อุ้ย เครื่องบินเข้าได้ไหมอ่ะ อุ้ย ทุกคนเราเข้ามาในเครื่องบินแล้ว โอ้ย ทุกคนดูเครื่องบิน โอ้โห แต่ปีกเรามันอลังการไปหน่อยนะ ทุกคนดูปีกเรา โอ้ย อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาพาชมเครื่องบินกันนะคะ ทุกคน อุ้ย แล้วเราจะนั่งทำไม แล้วทุกคนก็นั่ง เอ้ย ไป มีห้องครัวนะคะ ในเครื่องบินด้วยนี่ อุ้ย มีห้องครัวด้วย ก็ restroom ห้องน้ำเหรอ อ๋อ เดี๋ยวนะ อันนี้คือห้องส้วมเหรอทุกคน เดี๋ยวนะ มีส้วมแต่มีทีวี ก็คือจะดูซีรีส์ไปแล้วก็ เออปลดปล่อยไป โอเค เยี่ยม อู้ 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 เราจะมา อุ้ย เราเป็นคนขับเครื่องบินค่ะทุกคน โอ้ดูดิ ขับเครื่องบินเลยนะโอ้เราเป็นกัปตันค่ะ กัปตันขับเครื่องบินเหรอ เปล่าค่ะ กัปตันอเมริกาพาม ไป ไปเถอะ <laughs> ออกจากที่นี่ดีกว่าค่ะ อ๋อ exit ทางออกนี่ค่ะ ไป ออกเร็วๆเลยทุกคน ภารกิจหนีเด็กนั่นเอง เดินไงให้เด็กตามไม่ทัน <laughs> เอาออกทางไหน โอ๊ยก็นั่งอยู่นั่นแหละ ไป exit ออกกัน ไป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  ไปกันเถอะค่ะทุกคน ไปไหนกันดี ไปไหนกันดี เราอยากได้รถรถรถสักคันค่ะ นะ นะทุกคน ตรงนี้เขามีให้เลือกรถด้วยนะ รถสักคันแล้วก็ แล้วก็หนีไปเลยค่ะทุกคน ไปกันทุกคน เราจะหนีเด็กอะ <laughs> น้อง น้องนั่งเข้ามาได้ไงอะเดี๋ยวนะ เรากำลังดูอยู่ว่า เราไปทำผมกันดีกว่าไหม ไป ไปทำผมกัน ตรงนี้นะคะ เป็นร้านเสริมสวยนะ ใช่ ใช่ค่ะ เออตรงนี้คือทำเล็บนั่นเองค่ะทุกคน โอ้ย ไทยมุง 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 เอาไปจากตรงนี้กันเถอะค่ะทุกคน ทำผมค่ะทุกคน ทำผมกัน เราสามารถเลือกสีผมได้นะ สีอะไรดีอะสีแดงเลยทุกคน เดี๋ยวนะ สีเหลืองนี่ว่ะ สีเหลือง โอ้โห ทุกคนไทยมุงค่ะทุกคน โอ้ยทุกคนเราผมสีเหลืองแล้ว สีเหลือง yellow มะม่วง mango <laughs> ไปกันเถอะค่ะทุกคน เรามาเสริมสวยกันเสร็จแล้วนะ ไปขึ้นรถเรา ไป แล้วก็หนี หนีออกจากเด็ก หนียังไง หนีไม่ได้ ขับรถไม่ได้ เด็กแย่งนั่งหมดแล้ว คันไหนก็ได้จังหวะนี้อะ เอาเอาไป ไป ไปกันทางแก๊งเลยไป มามามา ขึ้นมานั่ง ขึ้นมานั่งทุกคน เร็ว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  ขึ้นมานั่งเร็ว เจริต้า ขึ้นมานั่งเร็วเร็วเร็วเราจะไปกัน ตลกอ่ะ ตลก ทุกคนดูดิที่นั่งโดนพิษผู้โดยสารเต็ม โอเค ผู้โดยสารโปรดทราบ ผู้โดยสารโปรดทราบ ขณะนี้รถกำลังจะออกไป ไปค่ะ ถ้าทุกคนพร้อม พี่ริต้าก็พร้อมค่ะ ไป ไปไหนกันดี เออเราก็จะเดินเที่ยวรอบเมืองก่อนนะคะทุกคน เออแล้วก็ยังขับขับรถไม่ค่อยแข็งนะคะ คือแบบว่าใบขับขี่เพิ่งได้มาค่ะ อันนี้อะไรอะโรงเรียนเหรอทุกคน ขำมาทุกคน คือแบบเด็กเต็มรถเลย ตรงนี้มี daycare ด้วย อุ้ยตรงนี้มีสวนน้ำด้วยเหรออุ้ยตรงนี้มีสวนน้ำด้วย <laughs> ทุกคนอย่าเพิ่งลง <laughs> ขำ ทุกคนเราขับรถถอยหลังกันดีกว่าเอาน้องน้อง ทิ้งน้องไว้กลางทาง ตรงนี้เป็นธนาคารนะคะอุ้ยมีสตาร์บัคด้วยทุกคน อุ้ยเราเข้าสตาร์บัคกันดีกว่าทุกคน เราต้องขายตัวเองเหรอเนี่ย เอ้ย ขายตัวเอง เราจะต้องชงกินเองเหรอ แล้วเด็กเยอะมากเลยอะทุกคน เอ่อ ใครก็ได้ค่ะ เอาชามะนาวแก้วใหญ่หวานน้อยคีนี่ค่ะ ไปเราหนีเด็กดีกว่า เรามาชมแค่แป๊บเดียวค่ะทุกคน เร็ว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 ขึ้นรถเร็ว <laughs> กลุ่มทัวร์เกาหลีค่ะทุกคน นั่งรถทัวร์กันไปนะคะ ครบยัง ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ อ่า ไป ทุกคนเราอยากเข้าโรงเรียน ไปโรงเรียนกันเถอะ <laughs> กลุ่มทัวร์เกาหลี ไป เด็กเป็นสิบคนเลยค่ะ สวัสดีค่ะ teacher อันนี้คือห้อง math นะคะ คณิตศาสตร์ ใครอยากเรียนก็เข้ามาค่ะ Hi class โอ้ย class ลืมตัว S นะคะเนี่ย เราจะเป็นคุณครูค่ะทุกคน ทุกคนไปนั่ง นักเรียนไปนั่งเดี๋ยวนี้ค่ะ ทุกคนต้องไปนั่งนะคะ ทุกคน ทุกคนนั่งจริงด้วย นักเรียนให้ความร่วมมือดีมากเลยค่ะ ครูคะ สวัสดีจ้ะนักเรียน วันนี้คุณครูจะมาสอนคณิตศาสตร์นั่นเอง ฮ่าฮ่าฮ่าตั้งใจเรียนกันนะคะหนูหนู สอนเลยค่ะ สองบวกสองได้เท่าไหร่คะ ไม่มีที่นั่งแล้วค่ะ สองบวกสองได้เท่าไหร่คะ อุ๊ย นักเรียนเก่งมากๆเลยค่ะ ตบมือ รู้ได้ไงนะคะเนี่ยว่าสองบวกสองได้สี่ ไปกันเถอะค่ะเลือกคลาส ไปกันเถอะค่ะเลือกคลาสค่ะทุกคน หูนักเรียนในห้องเยอะมากเลยนะคะ เออ น้องลากเรามาเหรอ น้องลากไม่มาละทุกคนเราโดนเด็กลากมา <laughs> ทุกคนเราหนีเด็กก่อนเราโดนเด็กลากมาทุกคน ช่วยด้วยทุกคนเราโดนเด็กลากมา เราหนีเราหนีน้องดีกว่า เอาอะไรดีรถรถรถขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ รถขึ้นรถขึ้นรถยังไงวะขึ้นรถ เราไม่ไปกันน้อง เราจะไปไม่นะโอ้ไม่เราจะหนีน้องค่ะทุกคนหนีน้องก็ได้อ้าวหนียังไงไม่ขึ้นรถไม่ทัน หนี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 ได้ เพราะว่าเราหนีน้องกันค่ะทุกคนเราจะหนีไปให้ไกลที่สุดอ้าย น้องตามมา เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแป๊บนึง ตึ้งตึ้งตึ้งเดี๋ยว อ้ายคือรถไม่ทันเหรอนะ ทุกคนไม่ว่าเราจะสร้างรถมากี่กี่อันเนาะเขาก็จะตามมา สร้างมอเตอร์ไซค์แล้วกันไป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 ดิไปไป น้อง ทุกคนน้องตามมาเออตั้งสติค่ะเราต้องตั้งสติตั้งสติค่ะทุกคนขึ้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 นดิ ขึ้น ไป พอเราหนีน้องหนีน้องหนีน้องได้แล้วพอเราหนีน้องได้แล้ว นี่ขึ้นฝั่งนี้ฝั่งนี้น้องเดินตามให้น้องเดินตามตอนนี้เราก็สงบกันแล้วนะคะ นี่ไงนักเรียนทุกคนของพี่ริต้าพี่ริต้ากลับมารับแล้วโอเค เราจะเอารถอ่ารถเหมือนเดิมค่ะทุกคนเพราะว่าเด็กเราเยอะขึ้นมาค่ะ มีน้องถามนะคะว่าไปทะเลกันไหมเดี๋ยวให้น้องเขาพาไปนะคะ เราจะตามน้องไปค่ะทุกคน น้องเขาจะนำทางเราไปทะเลค่ะทุกคน นั่นไงใช่ทะเลหรือเปล่า อู้นี่ไงทะเลทุกคนอยากตายกันไหมทุกคนลงน้ำกันเถอะอ้า อ้าฮ่าฮ่า โอ้ยนี่มันสนุกจริงๆเลยอ่ะเออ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  อ้ารถคว่ำ <laughs> รถคว่ำ เอาคันใหม่นะทุกคน <laughs> พี่ต้าทำรถคว่ำเอาใหม่เอาใหม่ตอนนี้นะคะเราก็ไม่รู้ว่าจะพาน้องๆแก๊งนี้ไปไหนดีนะคะแต่ว่า เออเรากำลังจะไปเรื่อยๆค่ะทุกคนเดี๋ยวดูก่อนว่ามีอะไรน่าไปไหมตรงนี้เป็นสวนน้ำเหรอ เอารถลงสวนน้ำเลยอ้าย <laughs> อุ้ย ว่ายน้ำกัน <laughs> ดูทุกคนดูความแตกตื่นดิ <laughs> แกล้งน้องๆอุ้ยทุกคนเราอยากขึ้นสไลเดอร์อ่ะ ไปสไลเดอร์กันไหม นี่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 สไลเดอร์ทุกคนทุกคนตามมาโอ้โหโอ้โหตามกันมาเป็นมดเลยนะทุกคนทุกคนลงสไลเดอร์สไลเดอร์ลงลงสไลเดอร์อ้าเอือเอือเอือจมน้ำตาย เอือ เอือ มีน้องนะคะถามว่าไปร้านอาหารกันไหมไปค่ะให้น้องๆพาไปร้านอาหารหน่อยค่ะ ไป น้องคนนี้นะคะจะพาเราไปร้านอาหารนั่นเองนะคะ โอเคไปเลย อ้าว โอ้โหเหมือนไกลมากอ่ะร้านอาหารอยู่แค่ตรงนี้ ปะโถไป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 ถล่มร้านอาหารกัน นั่งกินนะคะ อ่ะใครจะเป็นเชฟ ทำให้พี่ริต้าด้วยพี่ริต้าเอาสลัดผักแล้วก็แบบว่าเอาแบบว่ากุ้ง lobster อะไรอย่างงี้นะคะ เป็นแบบว่าอาหาร fine dining อะไรอย่างงี้นะคะ ก็ขอแบบว่าแบบซอสบริตานีด้วยนะคะ เชฟเสิร์ฟเลยค่ะ เชฟเสิร์ฟ ตอนนี้ไม่รู้แล้วพี่ริต้าอยู่ไหนนะคะ ตอนนี้เด็กเยอะมาก ไปออกกำลังกายไหมคะ ไปค่ะ อยากไปไหนไปหมดเลยค่ะ ไม่อยู่แล้ว <laughs> อยากถ่ายรูปด้วยค่ะ อ่ะมามาถ่ายรูปกัน อันนี้นะคะ คือเป็นงาน fan meeting เล็กๆนะคะ ในเกม Roblox นั่นเองก็คือน้องๆอยากถ่ายรูปกับพี่ริต้านั่นเองนะคะ ถ้าในชีวิตจริงใครเจอพี่ริต้าสามารถเดินเข้ามาถ่ายรูปกับพี่ริต้าได้เลยนะคะ เราทักทายเราคุยกันได้นะคะ ทุกคน ไป ไปออกกำลังกาย น่าจะเสร็จแล้วแหละ ไป ออกกำลังกาย ไปออกกำลังกายกันค่ะทุกคน อุ้ยทุกคน อันนี้อะไรอ่ะ อุ้ย โรงหนังเหรอ ใช่โรงหนัง โอ้ไปดูหนังกันเถอะ โอ้ไป ไปดูหนังกัน รึงอุ้ยโอ้ยเหมือนโรงหนังจริงๆเลยนะ ทำดีมากเลยนะคะ โอ้ ไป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 นั่งดูนั่งดูตรงไหนดี โอ้โหโอ้โหคนเยอะมากเลยตัวตัว มีที่นั่งกันไหมน่ะ เด็กเยอะมากเลยนะคะทุกคน ดูหนังกัน ดูอะไรกันครับเนี่ย ดูอะไรกันเนี่ย โอเคค่ะ เราหนังจบแล้วนะคะ เรา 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 เราไปกันดีกว่าค่ะ ฟึ้ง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  ออกไปไหนดีทุกคน อุ้ยตรงนี้มีร้านพิซซ่าด้วยนะ อู้เดลิเวอรี่ เรานั่งกินพิซซ่า โอ้โห เด็ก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 เพียบเลยค่ะทุกคน โอเคค่ะค่ะ เรากินอิ่มแล้วนะคะทุกคน เรา เราไปไหนกันต่อนี่คะ โอ้ อุ้ย เรามาร้องเพลงค่ะทุกคน ร้องเพลง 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 เราอยากร้องเพลงค่ะทุกคน เราอยากร้องเพลง นี่เราถือกีตาร์แล้ว คนดังใน Roblox คนดูดิเด็กเยอะมาก เย่ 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 สนุกไหม สนุกไหม อะไรกันครับเนี่ย <laughs> มีน้องให้เราขี่คอด้วยอะทุกคน ตลกอะ เออ ทุกคน น้องลักพาตัวพี่ริต้าออกไปแล้ว <laughs> ทุกคน น้องก็ลักลักพาตัวพี่ริต้าออกไปแล้ว <laughs> แล้วเด็กก็ตามมา ตลกอะ ไป มีน้องนะคะ จะพาไปซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ นี่เป็นแบบที่แบบตลกที่สุดเลยทุกคน คือเด็กเยอะมาก ทุกคนดูดิว่าแบบที่นั่งแทบจะเต็มอะ เต็มหรือยัง อ๋อ ยังขาดอีกหนึ่งที่นั่งนะทุกคน คือแบบมีเด็กเดินตามนะคะ อ๋อ เด็กเรานี่หว่าคิดแคท ลูกเราเดินตาม โอ้ย โชเฟอร์ขับรถดีๆหน่อย อะไรกันครับเนี่ย อะไรกันครับเนี่ย ช่วยด้วย <laughs> รถล้ม <laughs> รอพี่ริต้าด้วย นี่จะมีน้องอาสาพาเราไปชมเมืองนะคะทุกคน ไม่รู้ว่าจะไปไหนแล้วก็จะไป แต่ว่าขับรถกันดีๆหน่อยได้ไหมเนี่ย <laughs> ไม่รู้ว่าน้องจะพาเราไปไหนนะคะ แต่เราก็ไปไหนก็ได้ค่ะ <laughs> ไปไหนก็ไปค่ะทุกคน ที่ไหนเนี่ย โอ้น้องคนนี้ขับรถดีอยู่นะคะทุกคน น่าจะแบบได้ใบขับขี่มาสักพักหนึ่งแล้ว น้องเขาพาเรามาบ้านเหรอ ใช่ นี่คือบ้าน ลง น้องจะลักพาตัวเราอีกแล้ว <laughs> เดี๋ยว อันนี้คือนาของน้องนั่นเอง อุ้ย ตรงนี้มีร้านไอติมด้วย ร้านไอศครีมค่ะทุกคน เอารสอะไรดีคะทุกคน อุ้ยเขาอยากกินรสช็อกโกแลตอ่ะ เอารสช็อกโกแลตค่ะ เอารสช็อกโกแลต ช็อกโกแลตค่ะ <laughs> เอาอะไรครับลูกคะ เอารถกระบะ <laughs> นี่ เย้ เราได้กินไอติมแล้วทุกคน เย้ อะยังกินไอติมไม่เสร็จเลย น้องจะลักพาตัวเราไปไหน ทุกคนเลยกินไอติมไม่เสร็จเลยน้องลักพาตัวเราไปแล้วเฮ้ยทุกคนน้องเขาลักพาตัวเราไปแล้ว อุ้ยอะไรเนี่ย ช่วยด้วย โดนลักพาตัว ทุกคนเราโดนลักพาตัวค่ะ เราโดนลักพาตัวมาที่ไหนก็ไม่ก็ไม่รู้อ่ะ เออน้องบอกได้เวลาแกง <laughs> ทุกคนเราโดนลักพาตัว เออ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 ทุกคนอุ้ยแต่ว่าไปก็สวยนะเนี่ย ทุกคนดูสิเราโดนลักพาตัว ที่ไหนได้เรากระโดดได้ <laughs> เราหนีดีกว่า ว่าเราจะหนีไปที่ที่ไม่มีใครอยู่เลยนะ นี่น้องทำกับเราแบบนี้ใช่ไหม ฮะ ได้ได้ได้พี่ริต้านะคะ จะหนีไปให้ไกลที่สุดเลย เออโดนรถชน เออโอเคค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ก็พอหอมปากหอมคอกันไปเนาะถ้าเกิดใครอยากให้มี Brookhaven อี พี สอง นะคะ ก็คอมเมนต์กันมาได้นะคะ พี่ริต้าก็จะมาพาชมเมืองนะคะ อี พี สอง นั่นเอง กับพวกน้องๆนะคะ ที่แบบว่าปั่นป่วนกันมากเลยทีเดียวเชียวนะคะ โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ริต้าด้วยนะคะ โอเคละค่ะ เราต้องรีบไปก่อนแล้วค่ะทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ เออเด็กป่วน บ๊ายบาย